สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ เยาวชนโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา และกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ เฝ้าทูลละอองพระบาท ในการนี้ทรงร่วมการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ จี วาย เอส เอส สองพันยี่สิบสาม ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทรงรับฟังการบรรยายเรื่อง Opening the Infrared Treasure Chest with the James Webb Space Telescope โดยดอกเตอร์จอห์น เมเทอร์ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากผลงานการทำโครงการดาวเทียมสำรวจพื้นหลังของเอกภพในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอกเตอร์เมเทอร์เป็นนัก ฟิสิกส์ดาราศาสตร์อาวุโส ศูนย์การบินอวกาศ ก็อดดาร์ด ขององค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐหรือ นาซา เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญในโครงการกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ตรวจวัดรังสีอินฟราเรด เนื่องจากมีความไวต่อรังสีอินฟราเรด หรือร่องรอยความร้อนจางๆ ในห้วงอวกาศสูง ทำให้กล้องสามารถส่องทะลุกลุ่มหมอกของฝุ่นและก๊าซ จนสามารถมองเห็นพื้นที่ให้กำเนิดดวงดาวต่างๆ และบันทึกแสงจากกาแล็กซี่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จัก ซึ่งมีอายุกว่าหมื่นล้านปี จึงทำให้มนุษย์เห็นภาพจักรวาลได้ลึกแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน สำหรับการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก มูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์จัดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนความรู้ และสร้างเครือข่ายวิชาการ โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายคือผู้ได้รับรางวัลโนเบล นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก นักวิจัยรุ่นใหม่ และนักศึกษาจากทั่วโลก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชประสงค์ให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ของไทยได้มีโอกาสเปิดโลกทัศน์ทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์แบบใหม่ๆ จากประสบการณ์ที่ได้แลกเปลี่ยนกับนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก เพื่อพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์ไทยให้เทียบเท่าระดับสากล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมกับมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ จัดตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อคัดเลือกบุคคลเข้าร่วมโครงการ และทรงมีพระราชวินิจฉัยคัดเลือกผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมงานประชุมในแต่ละปี การประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์กว่า แปดร้อย คนจาก สามสิบแปด ประเทศเข้าร่วม ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้แทนจากประเทศไทยจำนวน สิบ คน และเข้าร่วมชมแบบออนไลน์อีกจำนวน สิบเอ็ด คน